ใช่ครับ
ใช่ครับ
เริ่มเรื่องเลยนะ
ทันไหมพี่ดากอน
ก็คือฝั่งสีแดงเขามาขอซื้อปูนในช่วงที่แบบเรทมันพันหนึ่งอะ
โอเคมาถึงกติกาในการเล่นครับ
พันพันกว่ากว่าประมาณพันเก้ามั้งถ้าหนูจำไม่ผิด
ไฟขั้นต่ำประจำ ทุกวันครับ อย่างขั้นต่ำห้าไฟขึ้นนะครับ
แล้วทีนี้พอมีของปุ๊บทักไปหาเขาแล้วเหมือนเขาแบบไม่อยู่ในเมืองไม่เข้ามาหรือไม่เอา
ครับผม
ไฟ
ขั้น
ประมาณ
ขั้นต่ำ
ต่ำนี่
นี้หนู
ห้า
คือเวลา
ไม่รู้นะว่า
ไฟต่อ
ตั้งแต่
เจตนาเขาคือแบบ
เริ่มกี่โมง
จะเทแล้วจะบิดแล้วอะไรเงี้ยหนูก็ไม่
ไปดี สองหรือสามดีครับ
แล้วถ้าถ้าถ้าสมมติสมมุติเลยนะครับถ้าถ้าไม่มีเอ๋อนะครับ
เสนอเลย ครับ ครับ
นับยังไงครับ
ไม่มีเอ่อใช่ไหม ก็ตีกันต่อครับ หมด cooldown ตีกันต่อ
ก็คือต้องเอ๋อถึงถึงจะจบเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
เลยสองวันก็เป็นสามสี่วันไปเรื่อย
อ่า ก็เราตกแล้วแต่เราตกลงตอนเนี้ยครับว่าจะเล่นกี่วันถ้าสมมติสองวันแล้วไม่มีใครเอ่อหมด cooldown เจ็ดวันเจอใหม่ครับ
หรือว่า ทศอยากเอาไงอะ
หรือว่าอยากนับไฟด้วยไหมครับ
เออ งง
ๆถ้าผมเสนอเป็นว่า
คือณตอนนี้เขาต้องช่วยกันเสนอ
หมด สมมุติว่าเราเล่นสมมติว่าเราเล่นกัน สองวันนะฮะ
ครับ
หืม
แล้ว แล้วทีเนี้ย จบจบแบบไม่มีใครเอ๋อนะครับผมเสนอเป็น ไฟท์เท่าคนได้ไหมครับคนเท่ากัน แล้วนับตรงนั้นจะเล่นกี่ไฟท์จะเล่นกี่วิน
ยารักษาไมเกรนฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ
คือคือถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าตีคิวมี
แต่ว่า อ๋อเข้าใจคือวันสุดท้ายใช่ไหมถ้าไม่มีการเอ่อใช่ไหม
สิบ ใช่ใช่แบบจบแล้ว ใช่ใช่ ตีคิวมีสิบห้า
แต่ว่า อ่าถ้าสมมติว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอะถ้าจะแบบมาดวลไฟท์อย่างนั้นเนี่ย ตอนที่เล่น story วันนี้พรุ่งนี้อะ ต้องไม่หนีนะไม่หนีไม่หายนะ
ต้องมีเนี่ยครับ
เข้าใจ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 
ไฟขั้นต่ำห้าไฟต่อวันนะ
อ่า แล้วจะเรียกเอ่อถ้าถ้า อยากรู้ว่ายังยังยังไงถึงจะเรียกว่าไฟท์นะครับจำนวนคนชนคนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเนี่ยก็มีอยู่ประมาณเนี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าไฟท์จะประมาณเท่าไหร่
อ่าโอเคโอเค โอเคครับตอนนี้ก็คือตีที่ตกลงที่จะเล่นในระบบสภาถูกไหมครับ อันนี้ต้องคุยกับเพื่อนก่อนไหมคะ
ครับผม
เออขอคุยกันก่อนครับ
โอเคต้องคุยกันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวสภาจะเริ่มจดไฟให้เรานะครับข้อตกลงนะ
ได้ได้ครับได้ได้ได้ขอขอขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ ครับ
อ่า
ไอ้เฮ้ยการบ้านก็ต้องทำ
ที่ผมคุยกันมานะครับ
ครับ
ผมผมอยากได้เป็นอ่าหนึ่ง M สิบเออครับผมเล่น สองวันถ้าจบสองวันแล้วไม่มีเออ ผมอยากได้เป็นไฟท์ชนกันจำนวนคนเท่ากันครับสองในสามใครชนะ
ไอ้เฮ้ยการบ้านก็ต้องทำ
ตัดสิน
จำนวน
เพื่อน
ตรงนั้นเลยครับ
คนนี่คือกี่คนคะ
ก็ตาม
อ่าถ้า ถ้าในจำนวนของตีคิวอาจจะน้อยกว่าอยู่แล้วครับก็เอาตามตามจำนวนตีคิวได้ไหม
งั้นเอาเป็นงี้ครับ
คือกี่คนนะคะ
ก็ก็มีตอนเนี้ย
ผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวหนูคุยเองมี
จำนวนครับ
เอาเป็นงี้ครับถ้าเล่น สองวันแล้ว ตามไฟท์อ่ะถ้าบวกกันคนเท่าอ่ะขอสามเอ็ม
หนึ่ง
ผมได้เปรียบผมจะต้องมายอมเสียเปรียบทำไมอ่ะ ถูกไหม ถ้าเล่นคนเท่าผมเล่นได้สามเอ็มเอาเปล่า
โคตรห้าวโคตรตึงโคตรอันตรายเอาเปล่า เฮ้ยไม่กล้ากดจอโอเค
ใช่ไหมงั้นก็เล่น สองวันสิบเออ ถ้าไม่มีใครเออก็หมด cooldown เล่นต่อครับรอคนคุณพร้อมด้วย
นั่นสิแกงเขาจะเสียเปรียบทำไม อย่าลืมอาวุธ tier สามเขานะพี่ แค่นี้ก็ ได้เปรียบละ
สอง เอ็ม ไหวไหมครับ
สอง เอ็ม นี่คือยังไงคะ
อ่าเมื่อกี้เสนอมาเป็นสามผมขอเป็นสองได้ไหมครับ
เอางี้สองจุดห้าครับ
ทำไมไม่ต่อหนึ่งจุดห้าวะ
ลดสุดละสองจุดห้า
ต่อหนึ่งจุดห้าเขาจะได้ปัดเป็นสอง ไม่อยากจกปูน
ถ้าคุยตกลงกันโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจดเลยนะครับ
เอางี้ไหมครับสองจุดห้าลดให้สุดละ คนเท่าอ่ะผมได้เปรียบผมไม่ยอมเสียเปรียบหรอก
อ่า ได้ครับ
โซยคาโบนาร่าก่อน
ได้ครับ
โอเคครับ
งั้นเล่นในระบบเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะถามทีละข้อนะครับพี่ละก้อนพร้อมไหม
จ้ามาเลยครับ
เป็นห่วงนะจากใจคนเลี้ยงงูสิง
ก็คือเริ่มเริ่มต้นมาจากคิวปูนนะครับ
เมอมี
ที่ไม่ลงตัวนะ
ครับผม
ก็
พวกหนูจะรอ
เงินเดิมพันครับผม รบกวนทวน
สองจุดห้าครับ
เงินเดิมพันสองจุดห้าเงินสดอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
โอเค งั้นแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ว่าเงินเดิมพันสองจุดห้าเนี่ย ไม่รวมกับภาษีหรือเยียวยาเลยนะครับ เดิมพันคือเดิมพัน เข้าใจตรงกันก่อนนะ
ครับ
เดิมพันคือเดิมพันนะครับ ไม่กิไม่ไม่เอาไปรวมกับเยียวยาหรือไม่เอาไปรวมกับภาษีเลยนะ
ขั้นต่ำสามคนครึ่งค่ะต่อไป
โอเคนะครับ
ครับ
แล้วอีกครึ่งนึงมาจากไหนกันนะทีนี้
เอ่อแป๊บแป๊บนึงนะครับไอ
ค่ะ
สองจุดห้าถ้ามีเออเอาล้านหนึ่งไหมครับตีเฮียว
ฮะ
อ๋อหมายหมายถึงว่าถ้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 าจบไฟล์แล้วมีโดนอื่นก็
ถ้าจบแบบถ้าจบแบบเออล้านเดียวพอ
ได้ครับได้
อ่ะครับผม
โอเค
อยากเออวะ
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าไม่ไม่ไม่ฝั่งผมก็ฝั่งแก๊งพี่ชาย
ใช่ครับ
มีใครเอ่อก็คือจ่ายเพิ่มแค่หนึ่ง M แทน
ใช่ครับ
กี่วันนะ
โอเค
คุณดูบอลต่อ
ถ้าตีกันปกติธรรมดาไม่มีเอ๋อเดิมพันจะอยู่ที่
สองวัน
สองจุดห้า แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอ๋อก็คือเดิมพันจะอยู่ที่ หนึ่ง M
สองวันเหตุการณ์คือ
ใช่ครับใช่ครับ
เริ่มเรื่องเลยนะ
ทันไหม
ก็คือฝั่งสีแดงเขามาขอซื้อปูนในช่วงที่แบบ rate มันพันหนึ่งอะ
กติกาในการเล่น
พันพันกว่ากว่าประมาณพันเก้ามั้งถ้าหนูจำไม่ผิด
ทุกวันครับ อย่างขั้นต่ำ
แล้วทีนี้พอมีของปุ๊บทักไปหาเขาแล้วเหมือนเขาแบบไม่อยู่ในเมืองไม่เข้ามาหรือไม่เอา ประมาณนี้หนูไม่รู้นะ ว่าเจตนาเขาคือแบบ
เริ่ม
จะเทแล้วจะบิดแล้วอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้
อย่างนี้ห้าไฟท์คืองี้ครับ
แล้วคือตอนนั้นจำเป็นต้องใช้เงิน
เป็น พรุ่งนี้ไหมครับ ห้าไฟท์เพราะถ้าวันนี้มันไม่น่า
ก็เลยต้องเอาปูนที่มีอะ
ไม่ไม่คือไม่ทันไม่เป็นไรครับก็คือตั้งไว้เฉยๆว่าต้องห้าถ้าแบบยังไม่ถึงห้าก็
ใช้เงิน ใช่
เล่นไปเรื่อยๆแต่ถ้า
แล้วพอตอนเนี้ย
ถ้ามันหมดเวลาก่อนมันไม่ถึงแต่เราเล่นกันจริงๆอ่ะมันก็ไม่เป็นไรครับ
ค่าครองชีพมัน
คือตั้งไว้ก่อนคือ
ค่นข้างสูงขึ้น
จะไม่หนีกันเฉยๆตั้งกันหนีกันเฉยๆ
สามพันกว่าแล้วอะถ้า
ได้ครับ
rate นอกแบบ ไม่ใช่ rate สภานะ
ห้าไฟต์ต่อวันนะครับ
ห้าคนไปก่อนทำการบ้าน
เรานับชนะกันที่เอ๋อแต่ไม่นับไฟต์เนาะ
ไอ้เหี้ยหนูมาดูดูก่อนไอ้เหี้ยเพื่อนด่าหนูแย่แล้วปะเนี่ย
เริ่มกี่โมงพี่แคล
เอาเข้ากี่โมงอะ
เอ่อขั้นต่ำขั้นต่ำเอ่อในการ
อืมแล้วคือเหมือนเขาจะมามาจะเอามาเอ้ยจะมาเอาปูน rate หนึ่งพันอะ rate พันกว่าตอนที่ rate ตอนเนี้ยมันสามพันในตอนเนี้ย
ผมขออนุญาตครับแล้วเรื่องเวลา
แล้วคือพอ
เรื่องเวลาคือเขาทียุทียุจะเล่นยังไงครับจะเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือจะเล่นแค่หกโมงเที่ยงคืน
เรา ไม่มีให้ เขาก็แบบ จะตี เรื่องแค่นี้เลย
วันวันนี้ไม่ไม่นับอะครับไปนับพรุ่งนี้ไปตีพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับ
วันนี้แหละครับ ผมว่าพี่โซรอมานานแล้ว
ใช่ผมอยากตีวันเนี้ย
อ่า
อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นหกโมงถึงเที่ยงคืนนี่ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มตอนนี้อ่าสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนใช่ไหมครับพรุ่งนี้ก็หกโมงถึงเที่ยงคืนแล้วก็อีกวันหนึ่งก็หกโมงถึงสี่ทุ่มไหม
ได้
คือจะได้เป็นครบสองวัน
ได้หมดครับ ได้หมด
ได้ครับได้
ได้หมด
พี่ดากอนทันไหม
แล้ว
ตันครับตัน
แล้วถ้าสมมติว่า
คู่ที่สอง
ตอนตอนอ่าสี่ทุ่มของวันนั้นอะ
วันท้าย
ที่ที่ที่ถึงอ่าวันวันวันท้ายอะครับ เราถ้าถ้าสมมติไม่มีเออหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยมาคุยกันหลังจากนั้นครับ เรื่องเรื่องที่จะไฟชนหรืออะไรอย่างเนี้ยครับ
ได้ครับ
โอเคระยะเวลาเล่นสองวันนะครับ ตั้งแต่หกโมงจนถึง
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน แล้วการปล้นล่ะคะ จะอิงตามประเทศหรือว่าจะตกลงกันเองเรื่องการปล้น
อิงตาม
อิงตามประเทศเลยก็ได้ครับ
ประเทศอะไรก็ได้ครับ
ปล้นกฎประเทศ เอ่อแจ้งให้ทราบนิดนึงนะคะปล้นกฎประเทศเนี่ยคือถ้าเรามี story ระหว่างกันอะไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับหมายถึงไอ้หน้ากากที่ต้องไป craft ที่เลเบลอะครับ
แล้วต้องใส่หน้ากากอย่างอื่นไหมคะ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ปล้นได้เลย
เอ่ อปล้นได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็น story ระหว่างแก๊งนะครับ แต่ทีนี้อิงตามกฎประเทศใช่ไหม ถ้าอิงตามกฎประเทศก็เล่นปล้นตามกฎประเทศนะครับ กฎประเทศเขียนว่ายังไงก็
ได้ยินลิ้นเหลวเหมือนคุยกันว่าจะตอมอนะครั
ครับผม
เพราะวันนี้ครบห้าไฟ
cooldown สภาหรือ cooldown โรงพยาบาลหรือ cooldown อะไรไม่มีแล้วนะครับ
ครับผม
ครับผม แล้วก็
อ่าผม
ค่ะ
ผมขอสอบถามอันนี้ครับเอ่อผม
ได้ครับ
สวัสดีครับคุณแชมป์สวัสดีพี่ปุ่นครับ
ที่มี cooldown ตอนออกจากคุกอะฮะ
ครับ
อันนั้นเปลี่ยนเป็นกฎของประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คืออยู่ในหมวดหมู่ของ spawn kill นะครับ อันนี้คือต้องระวังด้วยนะครับ มันเป็นกฎประเทศ
ก็คือห้ามทำเลย
มันเอ่อมันจะมีเขียนอธิบายให้เราอ่านแบบชัดเจนอยู่เลยครับ ตรงใน spawn kill ลองทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับว่าไม่ใช่กฎของสภา เรื่องการ spawn kill คือเป็นกฎของประเทศ โอเค มีอันเรื่องไหนอีกไหมครับ ที่จะต้องตกลงกัน
อ่าแล้วก็อันอันอันนี้อันนี้จบแล้วใช่ไหมครับที่ไฟท์อันอันนี้คือผมตกลงกันเองหรือเปล่าที่ไฟท์คนคนเท่ากันเนี่ยฮะ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
อ่า
โอเคครับ
จบแล้วครับ
สองในสามเนาะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
คนเท่ากันนะครับ
พี่โจ้ก็มาดูหนูทุกวันเลย subscribe หนูได้นะคะหกสิบเก้าบาทเอง
น่าจะ
เดี๋ยวค่อยคุยวันนั้นก็ได้ครับ
ได้
สนับสนุนกัน
โอเค ถ้าคุยกันเรียบร้อยแล้ว ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอ่อสภาจะประกาศ cooldown ให้แยกกันตรงนี้ ห้า นาทีนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม
พี่อยู่ไหนพี่
เจ๊ลองเช็คดูครับ
รอประกาศสภาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเรียบร้อย
ไปก่อนเลยปะ
หมดแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกาศให้ครับว่ามีทะเลาะวิวาทกันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ